โมเดลการให้ความกรุณาต่อตนเองด้วยความรู้สึกตัว Mindful Self-Compassion พัฒนาขึ้นโดย ดอกเตอร์คริสตินเนฟมีองค์ประกอบหลักสามอย่าง องค์ประกอบแรกคือ mindfulness mindfulness แบบนี้เป็นสิ่งที่ไม่ต้องใช้เทคนิคขั้นสูงอะไรเลย เป็นเพียงแค่การให้ความใส่ใจและสัมผัสกับปัจจุบันขณะ การถามตัวเองว่าตอนนี้ฉันกำลังรู้สึกอะไร อะไรกำลังเกิดขึ้นในร่างกายฉัน แค่นี้เท่านั้นครับ และเมื่อเราตอบคำถามนี้ สิ่งนี้ก็เป็น mindfulness แล้ว องค์ประกอบที่สองของโมเดลเรียกว่าเราทั้งเป็นมนุษย์รวมกัน Common Humanity การรับรู้ว่าเราก็เป็นมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งเหมือนคนอื่นๆด้วยครับ ประสบการณ์ในชีวิตประจำวันของเรา เกิดขึ้นจากการที่มีสมอง มีร่างกาย มีระบบประสาทเป็นอย่างนี้ทุกๆคน อารมณ์และความคิดของเรา อารมณ์และความคิดที่เราชอบ และอารมณ์และความคิดที่เราไม่ชอบ ทุกๆคนเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของการเป็นมนุษย์ปกติ และมันช่วยมาก ถ้าคุณจำไว้ว่า you are not your fault คุณไม่ใช่ความผิดพลาดของคุณ ฉะนั้น นั้นจำเป็นต้องรับรู้ว่า เราเป็นมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่ง และองค์ประกอบที่สามของโมเดลคือความใจดีที่เรามีอยู่แล้ว และนำความใจดีนั้นกลับมาสู่ตัวของเราเอง เราทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเราจะใจดีได้อย่างไร เรามอบความใจดีกับคนอื่นตลอดเวลาทุกๆวัน เราเพียงแค่ต้องเรียนรู้ที่จะใช้ทรัพยากรความใจดีนั้นเพื่อตัวเราเองเมื่อเราเจอความยากลำบากในชีวิตประจำวัน